สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโกเด่นอสังหาฮวงจุ้ยเสริมทรัพย์กันนะครับ วันนี้โกเด่นจะมาพาทุกท่านนะครับ มาแนะนำอาคารพาณิชย์นะครับ อาคารพาณิชย์ตรงนี้เราขึ้นกัน 4 คูหานะครับ หน้ากว้าง 4 เมตร50นะครับ ยาว 14 เมตรนะครับ อยู่บนทำเลก่อนถึงแยกโคกบกนะฮะอยู่ในอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้โกเด่นพาทุกท่านมาให้เห็นในเรื่องบรรยากาศในเรื่องของการก่อสร้างนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นทุกท่านว่าด้านหลังโกเด่นเนี่ยจะมีการก่อสร้างเริ่มที่จะขึ้นชั้น 2 แล้วนะครับ ใครสนใจกับอาคารพาณิชย์นะครับ ก่อนถึงแยกโคกบกมีอยู่ 4 คูหานะครับ สนใจติดต่อโกเด่นอสังหาฮวงจุ้ยเสริมทรัพย์กันมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ